ถนนใหญ่สะใจรถไม่เคยติดทั้งวันทั้งคืน คอนโดตึกสูง เก้า อาคารโดดเด่นท่ามกลางอาคาร mid-rise ที่นี่คือ COBE RATCHADA Rama เก้าครับ Sales Gallery ก็อยู่ด้านหน้าของโครงการนะครับ สร้างเสร็จเรียบร้อยเข้ามาดูห้องตัวอย่างกันได้ แบรนด์นี้เป็นแบรนด์ใหม่ของ เอส ซี Asset นะครับ ชื่อว่า COBE COBE เนี่ยมันมาจากคำว่า Co-being Community ซึ่งมันจะลึกซึ้งกว่า Co-living Community เพิ่มเติมมาก็คือคนที่สนใจในสิ่งเดียวกันมาอยู่รวมกันนั่นเองครับ ต้นไม้ใหญ่ประจำที่ดินแปลงนี้นะครับ อนุรักษ์ไว้ตรงนี้ให้ความร่มเงากับโครงการนะครับสำหรับลูกบ้านทุกคน Tree Mapping Model อันนี้นะครับ ก็จะแสดงภาพรวมทั้งหมดของโครงการขนาดใหญ่แห่งนี้ ซึ่งมีอาคารพักอาศัยทั้งหมด เก้า อาคารนะครับ สูง ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบเก้า ชั้น ไฮไลท์ก็คือ สอง อาคารนี้ครับ ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจในการ Co-being ด้านหน้านี่ก็คือตัว Sales Gallery ที่เรายืนอยู่ณขณะนี้ ซึ่งอนาคตก็จะไม่ได้ทุบอะไรนะครับ จะปรับปรุงเป็นช็อป แล้วก็มี Big Name เจ้าหนึ่งกำลังคุยกันอยู่ว่าจะมาทำตรงนี้เป็นร้านค้าชื่อดังนะครับ แล้วก็อาคารนี้ครับ เป็นอาคารจอดรถที่มี Facility ล่างจนถึงด้านบน คอนเซปต์ที่นี่ก็คือ Valley and Hill ครับ Valley ก็จะเป็นปรัชญาของฝั่งตะวันตกนะครับ ส่วน Hills เป็นปรัชญาของฝั่งตะวันออก สี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ มีไว้ให้เล็งแล้วก็กะเอาว่าอนาคตจะเป็นคอนโดตึกสูง ขึ้นมานะครับ สะดวกในการเลือกห้อง แล้วก็แอบกระซิบนิดนึง อาคารนี้ครับ เป็นอาคารที่มี Sky Lounge อยู่ด้านบนสุด เป็นอาคารที่พิเศษแท่งเดียวเท่านั้นอยู่ด้านในของโครงการครับ โอ้ นี่นะฮะ ต้นไม้ต้นเมื่อกี้ที่เราไปถ่ายกันมา ต้นไม้เก่าแก่ประจำที่ดิน ห้องตัวอย่างอยู่ สาม ห้องอยู่ด้านบนครับ ซึ่งก็มีทางเลือกว่าจะกดลิฟต์ขึ้นไป หรือว่าจะเดินขึ้นไปนะครับ ถ้าไม่สะดวกในการเดินบันไดนะครับ ก็สามารถใช้ลิฟต์อันนี้ขึ้นมาได้ ห้องแรก สามสิบสามจุดหนึ่ง ตารางเมตร ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพื้นที่ของ pantry แล้วก็ห้องน้ำนะครับ โดยที่มีประตูบานเลื่อน สาม บานสูงพื้นถึงเพดาน เพื่อปิดกั้นโซนเปียกไม่ให้กลิ่นที่ไม่พึงประสงค์เข้าไปด้านในครับ ชุดครัวของฮาเฟเล่นะครับ เป็นแบบสัมผัส แล้วก็มีที่ปิดซิงค์แบบนี้ บานซิงค์ บานตู้ ลายไม้สีอ่อนครับ มี soft close ด้วย ชุดตู้ วางรองเท้าแล้วก็ control ไฟครับ ห้องน้ำของ type นี้เป็นห้องน้ำแบบ Double Access นะครับ สามารถจะเข้าได้ทั้งจากตำแหน่งด้าน pantry ตรงนี้หน้าห้องกับทางห้องนอนครับ ซึ่งเดินทะลุได้เลยสะดวกมากๆ สามารถจะปิดกั้นนะครับอย่างที่บอก กันไม่ให้กลิ่นไม่ให้พึงผสมออกมา และเปิดออกเพื่อการเชื่อมต่อพื้นที่นะครับ เนื่องจากพื้นที่ สามสิบสามจุดหนึ่ง ตารางเมตร สมัยนี้เนี่ยมันก็มีคุณค่าเพราะราคาคอนโด ค่อนข้างจะพุ่งสูงขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยการออกแบบเฟอร์นิเจอร์ ที่มีลูกเล่นต่างๆ ก็จะสร้างจุดเด่นในห้องมากขึ้นนะครับ ด้านนี้นะครับเป็นโต๊ะทานข้าวที่สามารถจะดึงออกมาได้ ไว้ทีวีจอใหญ่ สี่สิบแปด ถึง ห้าสิบ นิ้วได้กำลังดีครับเพดานสูง แล้วนี่คือขนาดหน้าต่างครับ แต่ประมาณนี้นะครับ กว้างใช้ได้ แล้วก็มีช่องเป็นกระจกใสเพื่อเปิดออกระเบียงเชื่อมต่อวิวไปสู่ด้านนอกได้ครับ ห้องนอนครับ วางเตียง ห้า ฟุตถึง หก ฟุตได้ แล้วก็มีชุดตู้เสื้อผ้าสวยงามบิวไว้ตำแหน่งนี้ แล้วก็มีชุดตู้เสื้อผ้าสวยงามบิวไว้ที่ตรงนี้ครับ หน้าต่างเป็นบานกระทุ้งออกนะครับ มุมมองสายตาก็จะผ่านทะลุกระจกออกไปสู่ด้านนอกได้ ถ้าเลือกห้องวิวดีๆ คลาสสิกมาก ตัวอย่างต่อไปนะครับเป็นสตูดิโอขนาด ยี่สิบสี่จุดห้า ตารางเมตร ราคาเริ่มต้น สอง ล้านต้นๆเท่านั้นนะครับ จุดเด่นของห้องสตูดิโอก็คือทุกอย่างจะเชื่อมต่อพื้นที่กันหมดนะครับ เข้ามาด้านหน้าก็จะเป็นโซน pantry มีประตูบานเลื่อนเพื่อไปสู่ตู้เสื้อผ้าอเนกประสงค์และห้องน้ำครับ เข้ามาข้างในจะพบกับความโปร่งโล่ง ซึ่งเชื่อมพื้นที่ทั้งหมดเข้าไปด้วยกันนะครับ ภายใต้เพดานสูงถึง สองเมตรเจ็ดสิบ จุดนี้ก็สามารถจะเลื่อนเก็บเข้าไปด้านในได้นะครับ ประตูบานเลื่อนออกระเบียงแบ่งเป็นสามตอนนะครับก้าวข้ามธรณีประตูเข้าไปสู่ระเบียง แล้วก็แขวนแอร์ด้านบนนะครับทำให้ไม่มีอะไรมาบังสายตา วางเตียงขนาด ห้า ฟุตไว้ตรงนี้ เก็บของด้านล่างได้ ระยะดูทีวีนะครับ ห้องนี้เนี่ยก็คือได้เต็มความกว้างของพื้นที่หน้าห้อง ดังนั้นเนี่ย ถ้ามาอยู่เองก็คงต้องกะเอานะครับ ว่าต้องใช้ทีวีไซส์ไหน ห้องน้ำด้านหน้านะครับ ปิดกั้นด้วยประตูบานเลื่อนแบบนี้ เข้ามาสู่โซนกลางซึ่งเป็น walk-in closet นะครับ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำโซนด้านใน ด้านบนของ Sales Gallery นะครับ ก็ยังมีกิมมิค เป็นประตูที่ออกไปสู่สวนด้านนอก มีพื้นที่ให้นั่งเล็กๆตรงนี้ มีที่นั่งไว้ให้ชื่นชมกับ วิวต้นไม้ใหญ่ใจกลางกรุงนะครับ ใจกลาง RATCHADA พื้นที่ตรงนี้ก็จะอยู่คู่กับโครงการนี้ตลอดไปนะครับ สวยมากถึงห้องไฮไลท์ของโครงการนี้นะครับ ถ้าเป็นผมเองผมก็จะซื้อห้องนี้ ห้อง One Bed Plus ขนาด สามสิบหกจุดห้า ตารางเมตร จุดเด่นก็คือหน้าต่างสองด้านครับ เข้ามาด้านในเนี่ยถ้าไม่บอกผมเชื่อว่าทุกคนต้องคิดว่า สี่สิบ ตารางเมตรอัพแน่นอน ที่เพดานสูง สองจุดเจ็ด เมตรเนี่ย มันทำให้ความรู้สึกห้องมี volume แล้วก็ทำให้ห้องใหญ่อยู่ ห้องตัวอย่างออกแบบมา เป็นห้องนั่งเล่นห้องทำงานนะครับ แต่ของจริงเนี่ยสามารถที่จะทำเป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งได้ พื้นที่ living ตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่รวมกันไปหมด ด้านหน้าห้องจะเป็นโซน pantry นะครับ แล้วก็ตำแหน่งชุดโซฟาดูทีวีตรงนี้ โดยที่มีด้านหลังเป็นห้อง plus ครับ หน้าต่าง บานพิเศษที่เพิ่ม extra เข้ามา ห้องนี้ได้วิวสองทิศนะครับ เมื่อปิดกั้นไปนะครับ ก็สามารถจะสร้างความเป็นส่วนตัวได้ เมื่อจะนั่งทำงานนั่งพักผ่อน นั่งอ่านหนังสือ หรือแม้แต่จะทำเป็นห้องนอนเล็กครับ พื้นที่ของห้อง plus ติดกับระเบียงด้านนอกครับ เป็นบานเลื่อนบานใหญ่เปิดออกได้ ติดหน้าต่าง โดยที่มีชุดตู้เสื้อผ้า ออกแบบเก๋ๆอย่างนี้ ให้ด้วย บิวให้จากพื้นถึงเพดานเลยครับ ต่อเนื่องไปกับ โต๊ะอเนกประสงค์ตัวนี้